หนังสือรวยไม่ง้อเงินเดือน คู่มือสร้างรายได้เสริม ในยุคที่เศรษฐกิจและการเงินเป็นเรื่องที่ไม่มั่นคงเหมือนในอดีต คำถามที่หลายคนหวนกลับมาคิดคือ เราจะรวยได้อย่างไร โดยไม่ต้องพึ่งพาเงินเดือนจากงานประจำ หนังสือเล่มนี้รวยไม่ง้อเงินเดือน คู่มือสร้างรายได้เสริม โดยศ.ไอเดีย เป็นคำตอบสำหรับทุกคนที่มองหาวิธีเพิ่มรายได้นอกเหนือจากงานประจำหรือแม้แต่สำหรับผู้ที่ต้องการทำให้เงินทำงานให้กับตนเอง คู่มือนี้ได้รวบรวมเคล็ดลับ วิธีการ และแนวทางการสร้างรายได้เสริมจากหลายแหล่ง ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การเริ่มต้นธุรกิจขนาดเล็ก การใช้ทักษะและความสามารถพิเศษในการสร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการ หรือแม้กระทั่งการสร้างรายได้จากงานอดิเรก ทุกบทในหนังสือเล่มนี้ถูกออกแบบมาเพื่อไม่เพียงแต่แนะนำคุณให้รู้จักกับโอกาสทางการเงินที่หลากหลาย แต่ยังช่วยให้คุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้และเริ่มต้นได้จริงในชีวิตประจำวันของคุณ หนังสือเล่มนี้ไม่เพียงแต่เป็นคู่มือให้ความรู้เท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่เคยฝันอยากจะมีอิสระทางการเงิน และไม่ต้องง้อเงินเดือนจากงานประจำอีกต่อไป ผ่านหน้าหนังสือ ศ.ไอเดียจะนำพาคุณไปพบกับเส้นทางแห่งความรวยที่คุณสามารถเดินตามได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์หรือทุนเริ่มต้นเท่าไหร่ ให้รวยไม่ง้อเงินเดือน คู่มือสร้างรายได้เสริม โดยศ.ไอเดียเป็นเพื่อนคู่ใจในการเดินทางสู่ความสำเร็จทางการเงินของคุณ พร้อมเปิดหน้าหนังสือและเริ่มต้นเดินทางไปกับเราได้แล้ววันนี้ ศ.ไอเดียคลิกสั่งซื้อหนังสือที่ลิงก์ด้านล่าง